ทุกท่านนะครับ ก็มือใหม่นะครับ จะพยายามถ่ายให้ท่านดูนะครับ อาจจะดูวุ่นวายเล็กน้อย แต่เราจะพยายามให้ท่านได้เห็นนะฮะ คมกริบแหละ จริงๆแล้วแต่กล้องมันถ่ายไม่ติด โอ้ชีวิตน่าสงสารเหลือเกิน เห็นไหมฮะ คมกริบนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่กรอกแกรกกรอกแกรกนะฮะ คมกริบ เดี๋ยวแป๊บนึง พักก่อน ต่อเลยฮะ คมกริบเห็นไหม คมจริงๆนะ ไม่ได้โกหก ดูยันสิ นะครับ ก็ เป็นเหรียญราคาแบ่งปันนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะ คมกริบเลยนะฮะ เดี๋ยว ดูโค้ดนะฮะ ดูโค้ด คือ โอ้ แป๊บหนึ่ง นมัสการฮะ ขออนุญาต ขอดูชัดๆหน่อย ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ ได้เท่านี้แหละนะฮะ มันจะ ท่านจะมีโค้ดด้วยเห็นไหมฮะ ด้านขวาของอังสะสังกติหรือจีวรเนี่ยใช่ไหมฮะ มีโค้ดนะฮะ มีโค้ด มีโค้ดจริงๆ ดูในรูปเอาแล้วกันนะฮะ ได้เท่านี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ